โอเคผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Skyz Channel นะผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแจก5 แอดออนสำหรับเอาชีวิตรอด part ที่ 4 กันแล้วนะผม โอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปผมกันเลย อันดับที่5เนี่ยก็คือแอดออนที่มีชื่อว่า Jet นะผม ก็เป็นแอดออนที่จะเพิ่มในส่วนของ Jetpack เข้ามาในเกม Minecraft นะผมและนี่ก็คือรูปแบบในการ craft ของ Jetpack นะผมก็จะใช้เหล็ก3ก้อนนะผมเหล็กเต็มๆนะแล้วก็เตาเผา2ก้อนนะแคมป์ไฟ2แล้วก็ redstone 1นะผมเดี๋ยวผมจะทำการ craft ให้ดูนะผมและนี่ก็คือวิธีการ craft นะผมนี่นะเวลาท่านผู้ชมเนี่ยกดมาที่กล่อง craft เนี่ยนะแล้ว กดมาที่ตัวเหลืองๆนะ เนี่ยมันจะโชว์ทุกสิ่งทุกอย่างในการ craft ให้เลยนะผมนะแล้วเราก็คลิกมานะ นี่ครับผม ก็จะได้ในส่วนของ Minecraft Jetpack มาแล้วนะผมก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดค้างไปที่มันนะ หรือกดวางก็ได้นะผมนี่นะมันก็จะโชว์ Armor Stand อย่างนี้เลยนะผมซึ่งวิธีการกดใช้งานเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายนะผมก็ไปที่ข้อความด้านล่างนะผมนี่นะคลิกไปเลยนะ นี่ ตัวเราก็เหมือนกับ มีพลังงานอะไรบางอย่างจากใต้เท้าเรานะผมเนี่ยนะ นี่ผมลองปรับมุมมองเป็นมุมมองที่2เนี่ยนี่ครับผม นี่สามารถลอยได้นะผม วิธีการลอยขึ้นเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยเงยหน้าไปข้างบนนะแล้วก็กดเดินปกติเลย เนี่ยส่วนวิธีการลงก็คือ แบบเอาหน้าแบบทิ่มมาที่พื้นเลยนะผมนี่นะ ส่วนวิธีการเอาออกเนี่ยก็คือให้ท่านผู้ชมเนี่ยกด ขวามือนะผมนี่นะมันจะเป็นการปล่อยเรานะ โอเคฮะอันดับที่4ของเราก็คือแอดออนที่จะเพิ่มในส่วนของกระถางพวกต้นไม้พวกพืชนะผมเราสามารถปลูกต้นไม้ และพืชในกระถางได้นะผมซึ่งเวลาเราปลูกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะ generate พวกบล็อกต่างๆมาให้เราเลยนะผมส่วนวิธีการ craft กระถางเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายนะผมก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยนำอิฐมาแล้ว craft ตามผมเลยนะนี่นะ มันก็จะได้ในส่วนของกระถางมานะ นี่มันก็กระถางอย่างนี้เลยนะผมส่วนวิธีการปลูกเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยนำดินมานะผมแล้วก็ทำการคลิก ไปที่ตัวกระถางนะนี่ แล้ววิธีการใส่ต้นไม้ไปที่คลิกไปที่ inventory ของเรานะแล้วก็ทำการ craft อีกทีนะเนี่ยมันก็จะได้ในส่วนของ oak sapling for แล้วก็ทำการวางนะนี่สามารถวางได้นะ เนี่ยโคตรแจ๋วนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเจ้าตัวเมล็ดกันบ้างนะผมว่ามันปลูกยังไงนะมันจะแตกต่างจากต้นไม้ปกตินะ
Okay.
ซึ่งมันจะแตกต่างก็คือการใช้น้ำกับที่พรวนดินนะเนี่ยแล้วก็ใช้ดินในการวางเลยนะเหมือนปกติเลยนะใช้โฮในการพรวนดินนะ น้ำนะครับผม นี่ แล้วก็ทำการวางเมล็ดนะเดี๋ยวผมจะวางในส่วนของเจ้าตัวฟักทองเลยนะนี่ มันจะเป็นรูปฟักทองอย่างนี้เลยนะผมนี่โคตรแจ๋วนะผมเนี่ยอีก2อันนะ วางดินพรวนดิน ใส่น้ำ แล้วก็บีทรูทนะ แล้วอันนี้ก็ เมล็ดข้าวนะผมนี่ เป็นอย่างนี้เลยนะผมโอเค เดี๋ยวไปดู add-on ต่อไปกันเลยนะผมอันดับที่3 add-on ที่มีชื่อว่า Chunker นะผมChunker เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของระบบ chunk นะค่าสังเกตที่ซ้ายล่างของผมนะผมมันจะโชว์ minimap เล็กๆ นิดนึงนะให้ทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้รู้นะผมว่าเราเนี่ยอยู่ chunk ไหนต่อ chunk ไหนนะซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกนะว่า chunk หนึ่งมันมีกี่บล็อกนะ มันก็จะบอกในส่วนของ chunk นะผมว่า x คือเท่าไหร่ y คือเท่าไหร่ z คือเท่าไหร่ก็ เหมาะสำหรับใครที่แบบชอบทำฟาร์ม slime นะผม ก็จะมีประโยชน์มากๆเลยนะผม สำหรับการตั้งค่าของ add-on ที่มีชื่อว่า Chunker เนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยออกมาจากโลกแล้วผมแล้วก็มา edit นะเนี่ย edit โลกของเรานะผม แล้วก็มาที่ Resource Pack นะนี่ มันก็สามารถตั้งค่าได้หลากหลายนะผมนี่นะส่วนตัวเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยตั้งค่าไปอันที่1เลยนะค่าครับใครเครื่องไม่แรงนะผมไอที่เครื่องแรงเนี่ยให้มาติ๊กอัน4ถึงอันที่5นะผมนี่มันจะมีประโยชน์มากเลยนะผม
Okay.
เดี๋ยวไปดู add-on อันต่อไปกันเลยก็สำหรับอันดับที่2เนี่ยก็คือ Better Enchant นั่นเองนะผมก็ add-on นี้จะเพิ่มในส่วนของไอคอนแล้วก็ตัวเลขที่มองง่ายขึ้นนะผมสำหรับสมุด Enchant นะผมเมื่อเราทำการเลือกหาสมุด Enchant สัก Enchant หนึ่งนะผมนะมันจะเพิ่มในส่วนของเจ้าตัวไอคอนนะมันจะบอกเราด้วยนะผมนี้นะ ไอคอนไฟ แล้วก็จากตัวเลขโรมันมันก็จะเป็นตัวเลขปกติให้เราดูง่ายขึ้นนะผมนี้นะ Frost Walker Power นะผมนี่นะสำหรับธนูอันนี้ก็ ดาบไฟนะผมนี่ผมจะลองยกตัวอย่างในการ enchant นะผมก็เอาดาบ Netherite ใส่เข้าไปนี่นะแล้วลองเราเลือกนะผมนี่นะมันจะแสดงไอคอนบอกเราด้วยนะผมว่าอันนี้ใช้กับดาบนะ ว่าอันนี้มันเป็นรูปแบบในการป้องกันมันก็จะเป็นรูปดาวนะผม นี่เฉยๆ Protect Projective นะ แล้วก็ไฟ Protect นะโอเคเดี๋ยวไปดู add-on ต่อไปกันเลยนะ อันดับที่1ของ add-on part ที่4กันแล้วนะผม ซึ่งอันดับที่1ก็คือ add-on Waypoint นั่นเองนะผม ซึ่งเป็น add-on ที่แบบมันเป็นการ save บ้านของเรานะผมเมื่อเราทำการแบบ save จุดนี้นะผมเมื่อเราออกไปจากที่อื่นที่ไม่ใช่บ้านของเราอาจจะไปลงเหมืองอะไรก็ได้นะแล้วเรากดไปที่สมุดเนี่ยมันก็จะ teleport กลับมาที่บ้านเรานะก็คือการใช้เข็มทิศก็ในส่วนของสมุดก็หมึก แล้วก็ Ender ผมก็ทำการ craft เลยนะพอ craft แล้วเนี่ยมันก็จะได้ในส่วนของสมุดนะผมนี่นะ เนี่ย ซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายนะผมก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยคลิกค้างไปที่1ทีนะ เนี่ยมันก็จะโชว์ option มาต่างๆเลยนะผมก็ยังไม่ต้องไปสนใจมากมายนะผมก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยคลิกมาที่ option นะผมสำหรับใครที่อยากจะสร้างในส่วนของ Waypoint นะก็ให้คลิกมาที่ New เลื่อนมาข้างบน เขียนชื่อนะผม อันที่ 2 ก็คือ font color นะ มันก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบสีได้นะ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นสีทองแล้วกัน skin ของ Waypoint จะเอาเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ เลือกเป็นสีแดงแล้วกันนะ แล้วก็กด submit ไป นี่นะผมแดงเป็นแสง beacon อย่างนี้นะผม แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราที่เราตั้งไว้นะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะผม
Okay.
ซึ่งผมอยู่ห่างจากตรงนี้น่าจะไกลอยู่พอสมควรนะผมก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยคลิกมาที่สมุดเหมือนเดิมนะ show all นะผมนี่นะ แล้วไม่จะเห็นคำว่า teleport นะผม แล้วก็ตามด้วยชื่อของที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะผม แล้วก็กด teleport ไปเลย กดไปเลยนะผมนี่นะ มันก็จะทำการวาร์ปมาเลยนะผมโคตรแจ๋วนะผมในส่วนของวิธีการลบเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยคลิกไปที่สมุดเหมือนเดิมนะผมไปที่ option นะแล้วก็กดมาที่ในส่วนของ delete นะผม แล้วก็คลิกมาที่ชื่อที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะ แล้วก็กด
Okay.
yes นะผมนี่โอเค นี่ก็คือในส่วนของการลบเจ้าตัว Waypoint แล้วนะผมก็ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์ sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะผม ไว้มี add-on เอาชีวิตรอดอะไรเจ๋งๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูกันเลยนะผมก็ไปละ bye.